สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ สิ่งที่ยากในวงการกีฬามีไม่กี่อย่างนะครับหนึ่งคือการรักษาแชมป์สอง การที่ลูกจะเดินตามรอยเท้าคุณพ่อเป็นสุดยอดนักกีฬาแล้ว 3 การที่ครอบครัวเดียวกัน พี่น้องกันจะเป็นนักกีฬามืออาชีพ แต่วันนี้บุคคลที่ผมจะพูดถึงนั้นเป็นยอดนักอเมริกันฟุตบอล พี่น้อง ต่างคนต่างประสบความสำเร็จ แต่ที่สำคัญที่สุดครับ ใครจะไปเชื่อ หลายคนคงไม่เคยเห็นสองพี่น้องซึ่งเป็นนักกีฬาอาชีพ มาร้องเพลงร่วมกันไม่ใช่การร้องเพลงธรรมดา แต่เป็นการร้อง แรป แรป แรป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  เควิน พรินซ์บัวเต็งกองกลางทีมชาติกาหน้านะครับ เป็นนักฟุตบอลเข็มขัดสั้นมักทำสิ่งที่เราคาดไม่ถึงคือเขาพริ้วในสนามแล้วนะฮะ แต่ก็เป็นแดนเซอร์ที่พริ้วเหมือนกัน เขาเคยประกาศไว้นะครับว่าหากพาทีมคว้าแชมป์จะเต้นประมาณราชาเพลงพ็อปไมเคิลแจ็กสันอ่ะ งั้นดูไมเคิล original ของจริงก่อนครับ คราวนี้มาดูบัวเต็งโชว์แดนซ์พริ้วกลางสนามบอล อ่ะคราวนี้ครับมาดูนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล รับบ้างที่สำคัญ 2 คนที่จะมารับคู่กันคือ Manning Brothers สองพี่น้องตระกูลแมนนิงครับเพตันและก็อีไลทั้งคู่เป็นนักอเมริกันฟุตบอลเหมือนกันแถมเป็น quarterback หรือตัวขว้างเหมือนกันอีกด้วย เหมือนกันทุกอย่าง everything งั้นรับคู่กันซะดีกว่า เพลงก็ประมาณอเมริกันฟุตบอลมันดีดูสนุกเหมือนดูหนังแฟนตาซีเอาลองฟังกันดูโย่
Fantasy, fantasy, football, fantasy, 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 football, fantasy.
Like an end zone that ends in a waterfall.
A shower that showers you in tiny footballs.
It's a football fantasy like no other.
Like having a best friend that's your quarterback brother.
Fantasy,
Fantasy.
หากยังไม่จุใจเย็นนี้ 17:30 น.มาลุ้นกันว่าปลาดิบเอาอยู่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ปลาดิบนี่ นักเทนนิสญี่ปุ่นจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์รายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้หรือไม่ วันนี้ 17:30 น.ใน Top News ช่อง 28 33 38 และ 43 เดี๋ยวเจอกันครับ